ตอนนี้ก็กำลังรอรถนะครับ ขบวน สี่หนึ่งแปด เป็นวิ่งจาก อุดรนะครับไปนครราชสีมา นี่คือ ที่นี่คือนครราชสีมา อุดรก็อยู่นู้นทาง สายสุดเลย สายขอนแก่น นะครับ นี่ก็ยัง รอรถนะครับ รอรถอยู่ กำลังออกรางสามของสถานีธีระ ทางทางสถานีด้านโน้น ผมเห็นแสงไฟมาแล้ว อืม เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว อืม อืม